นี่เสียงน้องอีก โอ้ยนี่ โอ้ ติดเลี่ยงๆเลยครับพี่น้อง มีโตหรือเปล่าแค่นั้นล่ะ เฮ้ย ปลาขาวสั้นเลยครับ นั่น นี่ เฮ้ย ปลาขาวสั้นเลยครับโอ้โห อุ้ยนี่ตัวปลาเนี่ยนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผม สวัสดีกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องวันนี้ อยู่กับบ่าวฟรีสไตล์ครับผมพาพี่น้องหาอยู่หากินครับวันนี้ เป็นการปักเบ็ดครับผม ผมเอาเบ็ดมา20หลังครับ กับเหยื่อเขียด นี่ เป็นเหยื่อเขียดเนาะ มีเขียดอยู่ประมาณ30ตัวแล้วพี่น้องเพราะว่าจับ สะสมมาครับผมจับมือละ5ตัว10ตัวเนาะเพราะว่ามันหายากครับผมแต่ว่าผมจับสะสมไว้ประมาณ 2-3 มือครับนี่ ได้อยู่พอใส่เนาะ ประมาณ30ตัวครับ กับเบ็ด20หลังเนาะ ก็เลย เอามาใส่มือนี่เมื่อกี้ฝนตกครับผมฝนหยุดตกแล้วแต่ไม่รู้ว่า ปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่าเนาะมีแน่นอนครับปลาเพราะว่าผมได้ยินเสียงมันบ่อนอยู่ครับตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ครับนี่ ให้นี่แหละครับผมแล้วก็ให้ฟังผุ่น ให้ฟังนี่ก็มีน้ำอยู่หน่อยแต่ว่าผมจะใส่เริ่มจากนี้ไป อ้อมให้นี่เลยครับผมเบ็ด20หลังเนาะน่าจะพ่อครับผมไป เดี๋ยวใส่กันเลยครับผมบรรยากาศแบบ ครึมครึมฟ้าครึมฝนนี่แหละไม่รู้ว่าจะตกมาอีกหรือเปล่าเมื่อแรกนี้เนาะ ผมออกมาค่ำเลยครับผม5 โมงกว่าเอาละเดี๋ยวลุยไปเลยพี่น้อง ลุยใส่กันเลยครับผมเนาะเป็นเหยื่อเขียดครับผมหาอยู่หากินเนาะพี่น้องหมานไผ่หมานมันครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับไปลุย นะครับ กับเบ็ดเบอร์หนึ่งเนาะพี่น้องเบ็ดตาละข้างครับผมเบอร์หนึ่ง ผมจะเกี่ยวข้างมันนะ นี่ครับผมประมาณนี้ เกี่ยวข้างครับ เขียดกับหายากพี่น้อง กูสิหาจับได้ครับผมคุณละ 2-3 มือ จับรวมๆเนาะมือละ5ตัว10ตัวครับผม นี่ ผมจะเกี่ยวข้างครับผมนี่ ประมาณนี้ครับ เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวขอทิ้งท้ายไว้หลังนี้เนาะเป็นหลังสุดท้ายครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะขอตัวใส่ให้มันแล้วก่อนครับผมนี่ เหยื่อเขียดครับผมหมานบ่หมานเดี๋ยวรอยามกันครับ ครับผมเจอกันยามค่ำคืนครับ เมื่อกี้ไปเลาะจับเขียดมาก็ได้เพิ่มมาอีกเป็น ประมาณเกือบ20ตัวครับ พอผมใส่ไปเนาะ20ตัว เพิ่มมาอีกเกือบเป็น20ฝน ลงเม็ด ดินอยู่ครับ ว่าลูกปลาจะกินหรือเปล่าครับผมคืนนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่เลยหลังแรก เอ้า คือดึงไปคุณโอ้ตีครับพี่น้อง ว้าตีจนเขียดตายครับนี่ ใส่ขาดเลย เอาเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้ เสียงตี หลังนี้หรือเปล่า เฮ้ย ดิ้นไม่ดิ้นไม่ดิ้น นั่น โอ้พี่น้องเป็นปลาลูกคอกครับผมนี่ เห็นแต่ตัวน้อยๆนี่ลูกเพิ่นครับ เอา ถ้ามันบอลนี่เดี๋ยวผมจะปล่อยมันขึ้นครับ นี่ โอ้กินมาลึก รุดแล้ว เป็นปลาลูกคอกครับผมนี่ เอาเดี๋ยวผมจะปล่อยครับ ไป ปล่อยไปพี่น้อง ปล่อยไปให้มันใหญ่ให้ลูกมันใหญ่ หาอยู่หากินเชิงอนุรักษ์ครับผมแบบนี้แหละหาอยู่หากินกับธรรมชาติปล่อยไปพี่น้องบ่เสียดายหรอกครับผม เฮาหาได้อีก หลังนี้เหยื่อก็ยังอยู่คือเก่าครับผม บ่กินเลย บ่รู้ว่าปลา มัน บ่มีหรือจังไหนพี่น้องแต่ว่าเสียงมันบ่อนอยู่เด้ เหยื่อยังอยู่หลายขั้นเลยครับผม อู้หลังนี้ตีอยู่ครับเหยื่อเบิด แต่ว่าเหยื่อบ่เบิดหลายหลังเลยครับ ไม้มีบ่หลายครับผมฟังผมเนาะไม้มี ซ้ำนี่แหละครับ ทางอื่นบ่ทันได้มีน้ำเลยครับ ฝนตกแม่นอยู่แต่ก็ตก น้อยๆ หลังนี้ก็บ่ถือเลยครับผมเอา จังไดก็ เราลุ้นตอนเช้าอีกเทื่อนึงดีกว่าพี่น้องเพราะว่า เงียบเหลือเกินครับสำหรับค่ำคืนนี้ เอาจังไดก็ ขอ ให้ทุกคนราตรีสวัสดิ์ฝันดีสุขสุขคนครับผม เจอกันใหม่ตอนเช้าครับ คืนนี้ส่งเงียบๆครับผมไป ครับผม การุณสวัสดิ์ในตอนเช้าเนาะพี่น้อง แดดเริ่มสาดส่องแล้วครับผมไปเดี๋ยวไป ลุ้นเบ็ดกันตอนเช้าว่าจะเป็นยังไงเมื่อคืนก็ เงียบครับผมส่งเงียบมากเลยได้ปลาลูกคอกอยู่ตัวหนึ่งก็ปล่อยทิ้งไปครับ ตัวก็บ่ใหญ่ครับผมปล่อยให้มันเป็นพันธุ์ไปให้มันใหญ่เนาะ จังหาใหม่ก็ได้ ส่งเงียบๆเนาะเมื่อคืนแต่ว่าตอนเช้าไปลุ้นกันครับผม โอ้หลังนี้ตีอยู่ครับเหยื่อเบิด เหยื่อเบิดอยู่ ปลาดิน ปลาขาวสั้นเลยครับ นั่น นี่นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ย ปลาขาวสั้นเลยครับโอ้โห อุ้ยนี่ตัวปลาเนี่ยนี่ โอ้ละ ตัวสวยเลยครับ เต็มแรกแหกมานตอนเศร้า <laughs> นึกว่าสิบหมานแล้วครับ โอ้เหมือนกันครับ เพีย มีโตหรือเปล่าแค่นั้นล่ะ เอา อู้ อู้ นี่เสียงน้องไปอีก อุ้ยนี่ อู้ ติดเลี่ยงๆเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบื้องหลังหน่อยก่อน โอ้ บอยู่ครับ เสียดายพี่น้อง โอ้สงสัยปลาไหลด้วยนี่ นี่เป็นปลาไหลป่ะพี่น้องนี่ครับ เบื้องซ้ายมันจน เนี่ย กินโหดเกินพี่น้องเบื้อง สายแบบว่า เขาเอิ้นยังไงสายมันม้วนเลยเนี่ย โอ้ ไปเบื้องหลังนั่น โอ้ ใส่สวยพี่น้อง นี่ ตัวอ้วนๆเลยครับ นี่ โอ้โห แต้มที่สอง สงสัยปลากินรอบดึกพี่น้อง หลังนี้ก็มีดึงครับ เฮ้ย มีตัวอยู่พี่น้อง นู่นเห็นแต่หัวนอนดึกๆอยู่นะ อึ๊บ โอ้ตัวนี้บ่ค่อยใหญ่ครับ ตัวนี้บ่ใหญ่นี่ ใส่ปนครับตัวนี้ ตัวนี้ใส่ปน แต้มสามอู้ตอนเช้าหมานอยู่ครับตอนเช้า <laughs> เอาละรุ่นต่อครับ หลังนี้ก็ตีครับผมนี่ ตีที่เหยื่อ สงสัยบกหอยมาตอดเหยื่อ บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องถือว่าสดชื่นอยู่ครับหลังจากที่เมื่อวานฝนตก ลังนี่เขียดยังอยู่คือเก่า <laughs> เขียดยังอยู่คือเก่า โอ้ลังนี่ก็ยังอยู่คือเก่าเขียด มไปใส่เลย เบื้องหลังนี่เนาะ เฮีย มีโตหรือเปล่าแค่นั้นล่ะ เฮ้ย อุ้ยนี่หางปลาไม่ออกนี่นี่ นี่นี่ มีตัวครับ มีตัวแน่นอนครับอึ๊บ มันพันไปไหนแค่นั้นล่ะ หู ตัวสวยครับ นี่ <laughs> เยี่ยมเลยครับผม สีแต้ม สีสวย โอ้อดถือครับ ดึงเขาปลาอยู่ นี่ครับผม สีโตก็ถือว่าได้ปนได้อยู่ได้กินลาพี่น้องเนาะ ครับผม ผลงานกันจีประมาณนี้เนาะเมื่อคืนก็ได้ตัวนึงเป็นปลาลูกคอกผมก็ ปล่อยคืนครับผมเนาะให้มันไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมัน สี่ตัวครับ ครับผมพี่น้องผลงานก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะหาอยู่หากินกับธรรมชาติครับ ปักเบ็ดเนาะเพราะว่าหมายทางผมกับมีบ่ทันได้หลายครับผมน้ำก็มี แค่พอได้ใส่ซ้ำนี้ครับผมเนาะปลากับบ่ทันได้หลายอาจจะ ได้บ่หลายคือทางอื่นเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็พอได้อยู่ได้กินครับผมกับเบ็ด20หลังแล้วก็เป็นเหยื่อเขียดเอาละครับสุดท้ายนี่ตอนเช้าก็ ขอลำลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เนาะกับผลงาน4แต้มครับผม สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับผมร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านครับบ่เจ็บบ่จนครับผม ครับลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวฟรีสไตล์ครับผม ไป ลำลากันเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมและคอมเมนต์ทักทายกันครับผมไป